เป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดีนะลูกนะ
ไม่ใช่พระนะ
มา
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็อยู่กันในช่องครูเปิ้ลหล่อมากนะคะเราอยู่กันในวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาแกล้งครูเปิ้ลกันนะคะครูเปิ้ลไม่ยอมเล่นน้ำกับพวกเราเลยค่ะ ขอเท่าไหร่ก็ไม่เล่นนะคะ ซึ่งวันนี้ครูเปิ้ลจะออกไปแต่งตัว แต่งตัวหล่อนะคะ แล้วก็จะออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ครูเปิ้ลหัวร้อนในการฉีดน้ำใส่ครูเปิ้ลค่ะไปกันเลยแล้วเราก็จะแกล้งครูเปิ้ลด้วยน้ำแข็งนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำค่ะ เราต้องละลายน้ำแข็ง อยากเห็นสีหน้าครูเปิ้ลจะตาย โอเคค่ะ รอให้น้ำแข็งละลายในน้ำเย็นๆค่ะ ไอ้ เย็นมือ น้ำ เดี๋ยวน้องตักขวดน้ำแข็งออก เย็น โอ้ยล้นหมด
เราเป็นสายแบบเทสูงครับพี่น้อง
เย็นมาก นี่จะตักอีกทำไมแล้ววะ เดี๋ยว เท
พวกคำทุราชา
ถ้ามันล้นอ่ะ เห็นหน้าค่ะทุกคน
เย็นๆน่ะ โอเคนะครับทุกคนถังสีเหลืองเป็นถังเดียวที่ไม่ใช่น้ำเย็นนะครับส่วนสองถังนี้เป็น ถังที่แบบน้ำเย็นนะอ๋อ เย็นครับ นี่กล้องดูเย็นจริงนะ นี่มันมีน้ำแข็งด้วยนี่เศษน้ำแข็งนะทุกคน
ต้องเอาออกนะคะเดี๋ยวคุณรู้นี่ค่ะเนี่ยอันเนี้ยทั้งหมดที่อยู่
เห็นไหม ฝาทิ้ง โอเคครับอันนี้คือถังสีเหลืองนะจำไว้นะทุกคน ธรรมดาเย็นๆครับ
เฮ้ยพ่อเดี๋ยว น้องขอรดน้ำขอพรพ่อได้ไหม
อะไรนะ
ขอรดน้ำขอพรพ่อได้ไหมนะ
รดน้ำขอพร ตอนเย็นได้ไหมพอดีพ่อ
ไม่ได้ตอนนี้เธอ
อุ้ยพ่อมีนัดนี่
ไม่นัดกับใคร
นัดผู้สาว
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ถ้าไม่ใช่แม่ไม่ให้
รดน้ำรดมือนะเดี๋ยวพ่อเปียกพ่อต้องไปข้างนอกนี่
พ่อก็ถอดเสื้อสิ
ไม่เอา เอางั้นพ่อไปก่อนนะ
ย่า นะรดมือก็ได้
รดน้ำแป๊บเดียวนะ มึงจะถ่ายทำไมวะเนี่ย
เอา
เขาถ่ายไงจะได้ถ่ายรูปไงถ่ายรูป
เอา มา เอาเลยเอานะ เนื่องในวันปีใหม่พูดดังๆอ่ะหนึ่งสองสาม
เนื่องในวันปีใหม่เพราะฉะนั้นเราจะรดน้ำขอพรให้ครูเปิ้ลนะคะ
รดน้ำขอพร เอากราบลงกราบลง เป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือเรียนเก่งๆครับเอามารดน้ำมา
เอาขวดนี้ก่อนได้ไหม
ได้ครับมา รดมือรดมือพ่อจะรีบไปธุระนี่ มา เป็นเด็กดีนะลูกนะ
เดี๋ยวหมดแล้ว
เป็นเด็กดีนะลูกนะ เด็กดีนะลูกนะ
ไม่ใช่พระนะ
มา เป็นเด็กดีนะลูกนะ
พ่อ สองขันนี้ก่อน
อุ้ยมันเปียกอุ้ย
พ่อสองขันนี้ก่อนรดพร้อมกันได้ไหม
รดพร้อมกันอ๋อโอเคครับเอามารด
นะ ขอสูงๆหน่อยนะมันเตี้ย
รดโอเคครับ
1 2 3
โอ้ยมึงนี่ โอ้ย ว่าแล้วจะไปธุระ หาสัว โอ้ย บอล
ไอ้หนูจะไปไหน
โอ้ย จะไปธุระกูเปียกหมดแล้ว โอ้ย
นี่หน่อยหน่อยนะ
โอ้ยกูเปียกกูเปียก โอ้ย
เติมน้ำสิ
แม่เอาน้ำเย็นอีหา เล่นสงกรานต์กันนะ น้ำกุ้ง ไอ้ชิบหายน้ำกุ้ง
มันดับ เอ้ย พอตัวจะดับอยู่แล้ว
ฮะ
ตัวจะดับเนี่ย
ไหน
เปล่าตัวเราอะจะดับแล้ว